สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ วันนี้ต้องขอประทานอภัยต้องขอโทษด้วยนะครับเสียงอาจจะไม่เต็ม 100% แต่ก็ยังจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของเงินชราภาพให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยเช่นเดิม ประเด็นเงินเพิ่มต่อปีสูงสุดสำหรับเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 สำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 กรณีที่ส่งเงินสมทบเกิน 12 งวด ครบ 12 งวด เงินเพิ่มต่อปีสูงสุดผู้ประกันตนมาตรา 33 เงินเพิ่มต่อปีสูงสุดผู้ประกันตนมาตรา 39 จะเพิ่มต่อปีเป็นเท่าไหร่ ตามกฎหมายสำนักงานประกันสังคมกำหนด กรณีหากส่งเงินสมทบครบ 180 เดือน หรือส่งเงินสมทบเกิน 180 งวดขึ้นไป ไม่ว่าจะส่งเงินสมทบเกิน 180 งวด จะส่งต่อเนื่องก็ตาม จะส่งไม่ต่อเนื่องก็ตาม ทิ้งช่วงส่งก็ตาม ส่งไม่ปฏิปต่อก็ตาม เว้นช่วงส่งก็ตาม หากมีงวดเงินสมทบที่ส่งเกิน 180 งวด และได้ส่งเงินสมทบครบ 12 งวด ไม่ว่า 12 งวดนั้นจะส่งเงินสมทบต่อเนื่องกันก็ตาม จะส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องกันก็ตาม ประกันสังคมก็จะบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 1.5% ของการส่งเงินสมทบครบ 12 งวด ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ตาม ไม่ว่า 12 งวดนั้นจะส่งเงินสมทบต่อเนื่องกันก็ตาม จะส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องกันก็ตาม ประกันสังคมก็จะบวกจำนวนเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเท่ากับ 1.5% ของการส่งเงินสมทบครบ 12 งวด หรือจะทำให้จำนวนเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นทุกปีนั่นเอง หรือเพิ่มขึ้น 1.5% จากฐานจำนวนเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นตามสูตรที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดเท่ากับ 20% เป็นต้น ซึ่งจำนวนเงินสมทบที่เพิ่มขึ้นทุกๆปี กรณีที่ส่งเงินสมทบครบ 12 เดือน ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินเดือนเฉลี่ยของผู้ประกันตน ซึ่งหากเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มีเงินเดือนน้อยกว่า 15,000 บาท หรือน้อยกว่าเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด ก็จะคิดตามจำนวนเงินเดือนเฉลี่ยของผู้ประกันตนคนนั้นๆ แต่หากผู้ประกันตนมาตรา 33 มีเงินเดือนเฉลี่ยมากกว่าหรือเกินกว่า 15,000 บาท เงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนก็จะเพิ่มขึ้นต่อปีเท่ากับปีละ 225 บาทต่อปี หรือสูตรการคิดเงินชราภาพต่อปี ก็นำเอาจำนวนเงินเดือนเฉลี่ย 15,000 บาท มาคูณ 1.5% นั่นเอง แต่หากเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เงินบำนาญชราภาพที่เพิ่มขึ้นต่อปี จะเท่ากับปีละ 72 บาทต่อปี สาเหตุที่ผู้ประกันตนมาตรา 39 มีเงินชราภาพต่อปีน้อยกว่า เงินชราภาพต่อปีของมาตรา 33 ก็เพราะว่าผู้ประกันตนมาตรา 39 มีฐานเพดานเงินเดือนเท่ากันหมดทุกคนกำหนดฐานเพดานเงินเดือนมาตรา 39 เท่ากับ 4,800 บาท ไม่เหมือนกับฐานเพดานประกันสังคมมาตรา 33 ซึ่งได้กำหนดต่ำสุด 1,500 1,650 บาท และกำหนดสูงสุด 15,000 บาท ไม่เหมือนกันต่างกันหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ